มีมีแต่บ้านมีแต่บ้านมีแต่บ้าน
เฮ้ยเอ้ย
เราแตะมันคืนเลยเราเราแตะเราเราแตะมาหนึ่งทางเฮ้ยจักไปด้วยจักไปด้วย
เอาไงจะว่าไหม
ยังยังยังอันนี้เสร็จ warp กลับอันนี้เสร็จ warp กลับหรือจะ end เลย ทันเราเราแพ้เราแพ้เราเราเราตีช้ากว่า
เราเราไม่ไหวนะไอ้ damage เราไม่ทันไม่ทันมันนะ
แล้วก็ว้ากลับไปสักสองคน
มาจัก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 มา
เมฆเมฆกลับไปเมฆกลับไปเมฆกลับไป
รอรอจักโดดรอจักโดด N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  หมีลูกหมีลูกหมีแต่บ้านแล้ว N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 
กลับไปกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ผมไม่กลับแล้วพี่พี่เนมต้องกลับ
กูกันไม่ได้กูกันไม่ทัน
เพราะผมตีบ้านเร็ว ผมตีบ้านเร็วผม
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วเรียกโอเค gonna be okay we gonna be okay เราต้องไม่เป็นไรเราต้องไม่เป็นไรเราต้องชนะเกมนี้ we gonna be okay
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเออขังไว้พี่ขังไว้
ขังไว้ตีบ้านขังไว้ตีบ้านเออ
ขังไว้
ไอสัตว์ปิดพุทธนะ ขอบคุณไลค์ครับ
มึงจะปิดมึงจะปิดพุทธเหรอ